บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายที่ให้คุณจ่ายก้อนเดียวจบได้ทุกอย่างที่ตาเห็น ทั้งบ้านทั้งเฟอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและของตกแต่งไม่ต้องกลัวงบบานปลาย วันนี้พาไปดูบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายจาก Land and House แบบบ้าน Earth จากซีรีส์ Nature Touch แบบบ้านนี้มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เปิดประตูเข้ามาเจอโถงนั่งเล่นที่ตกแต่งได้น่าอยู่มากๆ ห้องชั้นล่างของบ้านสามารถออกแบบให้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องดูหนังส่วนตัวก็ได้ ต่อกันที่ห้องครัวเขาทำเคาน์เตอร์มาให้แล้วค่ะ แถมตู้เย็นเครื่องซักผ้า prop ต่างๆที่วางนี่ได้หมดเลยนะ ส่วนชั้นบนของบ้านได้สองห้องนอนใหญ่แบบเต็มฟลอร์ พร้อมห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเป็นส่วนตัวสุดๆ built-in ที่เห็นเขาก็จัดมาให้แล้วแบบครบเลย ลากกระเป๋าเข้าบ้านนี่คือพร้อมอยู่ บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายที่ครบคุ้มจบแบบนี้ยังมีให้คุณช็อปในอีกหลายแบบบ้าน หลายทำเลในหลากหลายโครงการ Land and House ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล สนใจเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งเก้าแปด